นักษัตริย์จอครับหรือสุนัขนะครับหรือปีเสียฮ่ารู้หรือเปล่าครับคนเกิดปีจอเนี่ยคือหรือปีเสียเนี่ยคือสุนัขสวรรค์นะครับเป็นคนที่นะครับเอ่อเรียกว่าหลายคนเอามาบูชานะฮะเกิดปีจอนะเอาปีเสียมาบูชาเนี่ยถือว่าเด่นนะฮะเอาละครับมาดูนิสัยของคนปีจอและเนื้อคู่และคู่ที่มาสมพงษ์กับคุณและชงเป็นใครกันบ้างนะครับตามผมมาครับทุกคนครับคนเกิดปีจอเป็นคนซื่อสัตย์ติดดินเลยมีสัญชาตญาณที่แข็งนอกอ่อนในทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีทีเดียวต้องการความรักนะฮะต้องการให้ผู้อื่นมารักใน ในความมีคุณค่าของคุณนะครับและรักในสิ่งที่คุณมีนะครับเออเขาเรียกว่า พูดง่ายว่าคนเกิดปีจอนั้นชอบในเรื่องของให้คนมาใส่ใจในความรักของคุณนะครับต้องการครอบครัวที่อบอุ่น จุดเด่นรู้เท่าทันเรื่องต่างๆเสมอมองสถานการณ์ได้ลึกซึ้งไม่ทอดทิ้งเพื่อนแม้ในยามยากนี่คนเกิดนักษัตริย์จอจะเป็นแบบนี้ครับแต่จุดอ่อนมีมาดูสิครับเป็นอย่างไรบ้างจุดอ่อนคือคุณเป็นนักสู้ของทั้งสิบสองนักษัตริย์ถ้าใครมีความรู้สึกต่างไปจากคุณนะคุณอาจจะเผลอทัววิพากษ์วิจารณ์และขาดการผ่อนปลนได้เหมือนกันคือถ้าในสิบสองนักษัตริย์นะครับถ้าเจอคุณแล้วก็ถ้าทำไม่ดีก็คุณก็จะเล่นงานได้เหมือนกันนะครับอ่ะมาดูคู่รักของเขาเป็นใครนะครับคู่รักของคนที่เกิดปีจอคือที่เหมาะสมและก็เป็นคู่สมพงษ์นะครับคือปีมะเมียปีขานเถาะกุลชวดและก็วอกครับห้ามนะครับห้ามนะครับฉลู มะโรงมะแมระกาและก็จอด้วยกันครับอ่าเห็นไหมครับทุกคนครับนี่คือคนที่เกิดนักษัตริย์ปีจอนะครับปีจอเนี่ยจะมีความเรียกว่ารักในครอบครัวและเพื่อนฝูงมากเลยทีเดียวนะครับเราเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะครับเอาละครับทุกคนครับเรื่องของนักษัตริย์ยังมีอีกมากมายแต่นี่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคร่าวๆนะยังต้องติดตามในเรื่องต่อไปก็คือต้องจริงๆแล้วต้องดูเดือนปีวันเดือนวันปีเนี่ยมารวมกันแล้วจะรู้นิสัยอีกทีหนึ่งนะครับในเรื่องของคนรักคู่ครองก็เช่นเดียวกันอาจจะต้องหมายถึงเรื่องของรหัสชีวิตด้วยอยากจะรู้ก็ต้องเดี๋ยวตั้งทักมาพูดคุยกับอาจารย์นะครับอาจารย์ยังรับดูฮวงจุ้ยบ้านร้านค้าสำนักงานที่อยู่อาศัยนะครับรวมถึงเรื่องของการวิเคราะห์เรื่องเบอร์โทรอยู่นะครับทำนายดวงอาชีพและยังมีช่วงไลฟ์สดกดติดตามกดหัวใจไว้จะได้ไม่พลาดการชมคลิปในเรื่องของการไลฟ์สดของผมนะครับทุกคนครับผมเองอยู่ในกลุ่มของบ้านโรจเจริญมีเรื่องของพระพุทธรูปสวยๆหลายคนอยากจะได้พระพุทธรูปตั้งอยู่ในบ้านเรือนของท่านที่สวยสง่างามที่สุดลองทักเข้าไปดูท่านจะเห็นว่าพุทธรูปหน้าเอาไว้นั่งสมาธิสวดมนต์ดีที่สุดครับสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของพระพุทธรูปงดงามศิลปะล้านนานะครับวันนี้เวลาหมดกดหัวใจกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดการชมคลิปต่อไปด้วยความปรารถนาดีจากกระผมอาจารย์โรจน์บ้านโรจเจริญวันนี้สวัสดีครับ